วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะความสำคัญของกิจกรรมแบบนี้เชลี่มองว่ามันเป็นการดึงเอาคนมามีส่วนร่วม แล้วก็เป็นการทำให้เหมือนเด็กรุ่นใหม่อะค่ะหันมาใส่ใจว่าเออวิธีการแก้ปัญหาด้วยวิธีธรรมชาติแบบนี้เออมันเป็นยังไง แล้วก็เขาสามารถมีส่วนร่วมได้แบบไหนบ้าง และอาจจะแบบนำต่อไปถึงว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนคิดก็ได้ว่าวิธีการที่เอาธรรมชาติมาในการแก้ปัญหาเนี่ยจะเป็นแบบไหนได้บ้างนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ได้มาเห็นได้มาเรียนรู้ในพื้นที่ของชุมชนนะคะว่าเออมันมีสภาพปัจจุบันเป็นยังไงปัญหามันคืออะไรบ้างอย่างพื้นที่ที่เนี่ยนาน้อยนะคะ จังหวัดน่านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ เวลาน้ำท่วมก็คือจะท่วมหนักมากนะคะว่าเวลาแล้งก็คือจะแล้งมากอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่จริงๆมันก็เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำอยู่พอสมควร เราก็คิดว่าเออมันจะมีการแบบทำยังไงในการที่จะรักษาพื้นที่ป่าไว้ได้ด้วย แล้วก็ บริหารจัดการน้ำให้ดีด้วยนะคะ ในแง่ของสถานการณ์ปัจจุบันที่มันมีน้ำค่อนข้างมากอย่างเงี้ยมันก็จะดูว่าเออแล้วการป้องกันดินถล่มหรือว่าการป้องกันน้ำแบบหลากขึ้นมาเนี่ยมันสามารถใช้อะไรบ้างอย่างวันนี้ก็คือมามีการปลูกหญ้าแฝกนะคะก็เป็นการป้องกันดินกัดเซาะเออ เขาเรียกว่าดินดินถล่มลงไปในในน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มีเรื่องของประปาประปาที่เข้ามาถึงพื้นที่ที่ห่างไกลแบบนี้ค่ะระบบประปาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ดูเรื่องของ ความปลอดภัยต่างๆที่พอประปามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแหล่งน้ำด้วยว่าแหล่งน้ำเนี่ยต้องบอกพี่ๆในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะว่าเขา จากแหล่งน้ำเนี่ยถ้าใช้สารเคมีเนาะมันก็จะเป็นน้ำที่นำไปใช้อุปโภคบริโภคต่ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะนำพาไปสู่การลดการใช้สารเคมีได้ในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ทั้งได้เรียนรู้ทั้งสนุกแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะ
วันนี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากทางท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจักรพงษ์แสงมณีนะครับ ลงมาจัดงานในเรื่องของการสร้างการรับรู้ในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยใช้ธรรมชาติเป็นพื้นฐานนะครับ หรือ Nature Based Solution นะครับในส่วนนี้เนื่องจากนะครับ ในสภาวะอากาศของเราค่อนข้างที่จะมีการแปรปรวน หรือในเรื่องที่เราเรียกกันว่าโลกรวนนั่นเองนะครับณขณะนี้เนี่ยเพราะว่าในเรื่องของระบบนิเวศในเรื่องของธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการถูกทำลายและมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่จะมาแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ได้ก็คือในเรื่องของการใช้ระบบนิเวศเข้ามาเยียวยา ระบบนิเวศที่มีการถูกทำลายไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เราก็ต้องการที่จะมาสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้กับนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ที่เข้าใจในเรื่องของการที่จะไปแก้ไขปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำท่วมหรือน้ำแล้งโดยใช้ธรรมชาติในเรื่องของการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะมีทั้งกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่า โดยปลูกไม้ยืนต้นนะครับ เจ็ดสิบสอง ต้นนะครับ และมีการแจกกล้าไม้ไป เจ็ดร้อยยี่สิบ ต้นด้วยนะครับ ให้พี่น้องประชาชนไปขยายผลในเรื่องของการปลูกป่า เนื่องจากเป็นการจัดทำในเรื่องของโครงการเฉลิมพระเกียรติของ ในหลวงนะครับ รัชกาลที่สิบ ในส่วนของ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาด้วยในครั้งนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการ ป้องกันการชะล้างพังทลายของดินในเวลาที่น้ำหลากมานั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำฝายคอกหมูนะครับ เป็นฝายชั่วคราวเพื่อที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง ก็เป็นการที่จะดำเนินการ สาธิตเพื่อจะให้นักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมกันทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยใช้ธรรมชาติเป็นพื้นฐานครับ